จากนี้ไปนะครับพ่อเลี้ยงสมชายแทบไม่ต้องทำอะไรเพราะต้นโตขนาดนี้ปล่อยได้เลยผมอยากให้เกษตรกรไทยทั่วทั้งประเทศไทยไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงนี้เขาเรียกว่ามีทรัพย์สินหรือสินทรัพย์นะฮะสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงแบบนี้ในทุกๆสวนในประเทศไทยให้มีแบบนี้นะครับแต่ละสวนเนี่ยถ้ามีแบบนี้ปุ๊บคนไทยไม่มีจนนะฮะต้นไหนใหญ่ที่สุดในสวนของพ่อเลี้ยงสมชายถ้าท่านใดอยากเห็นนะฮะว่าไม้ฮวงหัวลี่ที่ขนาดใหญ่ที่สุดในสวนพ่อเลี้ยงสมชายคือต้นไหน
ครับ
ตามมาชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาดูไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตัวนี้ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็กลับมาดูอีกทีนึงนะครับอีกครั้งหนึ่งกับสวนพ่อเลี้ยงสมชายซึ่งเราตามมาดูตั้งแต่ต้นเล็กๆนะฮะพ่อเลี้ยงสมชายเนี่ยปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย3
ครับ
ปีผ่านไปนะฮะตอนนี้3 ปีกี่เดือนนะ
2 เดือน
3 ปี 2 เดือนนะฮะของพ่อเลี้ยงสมชายเนี่ย3 ปี 2 เดือนเราตามมาดูกันว่า3 ปี 2 เดือนที่นี่เส้นผ่าศูนย์กลางจะใหญ่ขนาดไหนแต่สำหรับผมดูแล้วมันใหญ่มากนะฮะมันใหญ่เกินมาตรฐานพอตามมาตรฐานจริงๆแล้วตัวนี้1
ใหญ่ครับ
ปี 1 นิ้ว2 ปี 2 นิ้ว3 ปี 3 นิ้ว อันนี้มันจะเกิน3 นิ้วนะฮะแน่นอน 100% ลองดูนะครับเดี๋ยวผมวัดเส้นผ่าศูนย์กลางให้ดูชัดๆนะครับวัดให้ดูเลยเส้นผ่าศูนย์กลาง
ครับ
อันนี้ไม่ได้วัดตรงที่มันใหญ่ๆตรงนี้นะครับมันใหญ่ตรงโคนตรงเนี้ยมันก็7 นิ้วตรงนี้นะครับแต่ว่าเราวัดตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ท่านผู้ชมไหมครับเห็นไหมครับชัดเจนเลย1 2 3 4 5 5 นิ้วกว่าๆนะครับตัวนี้
ได้5 นิ้วครับ 3 ปี 3 ปีได้5 นิ้ว
เส้นผ่าศูนย์กลาง3 นิ้ว 5 นิ้วกว่าๆ3 ปี 3 เดือนนะฮะ3 ปี 3 เดือนมันได้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยครับก็อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นนะว่า โอ้มันใหญ่จริงๆนะครับ5 นิ้วเป็นเรื่องธรรมดามากฮะที่นี่ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าปลูกแล้วดูแลดีๆนะครับแบบนี้
ครับ
พ่อเลี้ยงสมชายก็ส่วนใหญ่จะเน้นให้ปุ๋ยขี้ไก่นะฮะให้ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ให้ปุ๋ยสูตร15 15 15 เสมอ
อินทรีย์ ผสม
นะครับ อันนี้ลองดูนะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยคือไม้พยุงสายพันธุ์ไหหลำแล้วก็สายพันธุ์เวียดนามซึ่งแพงที่สุดในตลาดจีนนะครับเราตอนนี้กำลังเป็นไม้เศรษฐกิจตัวสำคัญเลยที่มาแรงมากนะครับในประเทศไทยตอนนี้เขาปลูกกันทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ เกือบจะทุกอำเภอแล้วด้วยซ้ำนะฮะท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูกก็รีบปลูกเลยนะครับวันนี้เราจะพาชมนะฮะ
ใช่ครับ
พาเที่ยวพาทัวร์ว่าสวนของพ่อเลี้ยงสมชายนะโตขนาดไหนกลับมาดูทางนี้ครับ
ครับผม
เยอะนะครับพ่อเลี้ยงสมชายนี่ปลูกไว้ไม่ธรรมดานะครับไม่น้อยเลยตัวนี้ก็น่าจะ4 นิ้วกว่านะ
ครับ
เดี๋ยวลองวัดอีกนะครับ
3 ปี 4 นิ้วนะครับ10 ปีได้ขายแน่นอน
โอ้เกือบ5 นิ้วนะครับ4 นิ้ว
ครับ
4 นิ้ว 6 หุนนะฮะเกือบ5 นิ้วนะครับ
เกือบ 5 นิ้วครับผม
อันนี้เกือบ5 นิ้ว
ครับ
ลองมาวัดต้นต่อมา
ถ้า3 ปีขนาดนี้10 ปีได้ขายแน่นอนครับ
วัดต้นต่อมานะ
ครับผม
ต้นนี้ลองดูกันได้ว่า เราวัดกันทุกต้นเลยอะโซนนี้ผู้เลี้ยงสมชายปลูกก่อน5 นิ้วครับเป๊ะเลย5 นิ้ว
ครับ
เนี่ยครับเห็นไหมฮะท่านผู้ชมดู
3 ปีได้5 นิ้ว
5 นิ้วหรือ12เกือบ13 เซนนะฮะ
ครับ
12เกือบ13 เซนส่วนต้นนี้พื้นที่มันไม่ราบนะฮะมันก็อาจจะไม่ใหญ่มากเท่าไหร่แต่ก็ได้4 นิ้วครึ่งนะครับ4 นิ้วครึ่งอันนี้5 นิ้วนะ4 นิ้วครึ่ง
ครับผม ครับ
4 นิ้วครึ่งก็สรุปแล้วก็คือตรงเนี้ยมันเจริญเติบโตได้เร็วมากนะครับสวนของผู้เลี้ยงสมชาย
ใหญ่มากเนาะ
แต่ข้างนอกใหญ่กว่านี้อีกมี
ทั้งสวนเลย
คุณพี่สา
พี่สาเป็นคนดูแลที่ไหน
โอเคพี่สาเป็นคนดูแลที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นใหญ่จริงๆมันใหญ่ถึงขนาดไหนตัวนี้เราปลูกแล้วเราเคยมาถ่ายไง
ใช่ครับ
ตรงนี้เราเคยมาถ่ายก่อนหน้านั้นตั้งแต่ตอนที่มันยังเล็กนะครับเนี่ยสวนพ่อเลี้ยงสมชายท่านดูนะครับเห็นไหม
เล็กอยู่
ใบเบยอะไรนี่เลยโอ้โหแบบ สุดยอดมากนะครับตรงเนี้ย นี่ครับท่านผู้ชม ร่มรื่นนะฮะสุดยอดเลยร่มรื่นมากสวนของพ่อเลี้ยงสมชาย
ปลูกตามบ้านนี้ได้ร่มรื่นด้วย
ตรงนี้ที่เรามาดูตอนนั้นนะครับมันไม่ครึ้มแบบนี้นะตอนที่เรามาดูตอนนั้นเนี่ยมัน ยังมีหญ้าเยอะแล้วก็แดดส่องถึงด้านล่างเลยนะแดดล้วงไปเลย ที่เราเคยถ่ายคลิปไปหลายรอบแล้วนะตรงเนี้ย เห็นไหมครับตอนนี้โตมา รอนะครับรอเก็บตังค์อย่างเดียวเลยสำหรับพ่อเลี้ยงสมชายตอนนี้ ดูนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางมันจะสักเท่าไหร่กันนะฮะ3 ปี 3 เดือนใช่ไหม
3 ปี 3 เดือนครับ
อันนี้ปลูกทีหลังหรือเปล่า
3 ปีเสร็จแปลงนี้ทีหลังแปลงนู้นก่อน
ครับ
ไล่ๆกันครับไล่ๆกัน
ก็ประมาณ3 ปี
แล้วดินเป็นดินถมบ้านนะครับเป็นดินลูกรัง
ดินถมนะดินถมก็สภาพมันไม่ใช่ดินดีมากมายนะครับ
ดินถมครับ ครับ
ท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้4 นิ้วนะ3 นิ้ว4 นิ้วนี่เกือบ5 นิ้ว5 นิ้วอยู่ตรงนี้นะครับเกือบ5
ครับ
นิ้วนะฮะ
ครับ
เกือบ5 นิ้วใหญ่นะครับ ท่านผู้ชมนี่คือของจริงนะของจริงที่ นี่เป็นแปลงไม้ฮวงหัวลี่นะครับเป็นแปลงไม้ฮวงหัวลี่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยเป็นแปลงที่อยู่ในประเทศไทยจริงๆ
ใช่ครับ
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายท่านใดที่ต้องการสวนที่แบบนี้นะครับอันนี้รอเก็บตังค์อย่างเดียวนะถามว่าจากนี้ไปพ่อเลี้ยงสมชายปลูกมา3 ปีละ
3 ปีกว่านิด
แต่จากนี้ต่อไปแทบไม่ต้องทำอะไรนะฮะ ถามคุณพี่นะทำอะไรไหมตัวนี้
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไรแล้วก็คือ
มาอะไรให้ยังอ่ะเนาะ
ปุ๋ยเราให้ปุ๋ยอะไรมั่ง
เพราะ
ให้ปุ๋ย15กับปุ๋ยอันนี้ค่ะขี้งัวนะคะ
ขี้วัว
ขี้วัว
95
ขี้ไก่ไหมหรือขี้วัว
ขี้วัวค่ะไม่ใส่ขี้ไก่
อ๋อโอเค
ขี้วัว
ขี้วัวนะครับให้ขี้วัวแล้วก็ให้ปุ๋ยสูตร15 15 15แน่นอนว่า15
ครับ
15 15 นี่มัน
ตอนนี้ไม่ได้ให้น้ำแล้วครับ
เจริญเติบโตได้ดีมากนะครับสุดยอดเลย
ระบบธรรมชาติ
โอ้โห แม่ นี่นะครับ ท่านผู้ชม นี่คือของจริงที่อยากให้เห็นนะของจริงเลยที่อยากให้ท่านผู้ชมเห็น
3 ปีขนาดนี้10 ปีได้ขายแน่นอน
3 ปีนะครับ3 ปีอ่ะ
ถ้า10 ปีจะขนาดไหน
คุณปอนดู3 ปี อ่ะเดี๋ยวมาวัดตรงนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง
ครับ
เกือบ5 นิ้วนะครับท่านผู้ชมนี่5 นิ้วนะ อันนี้4อันนี้5 นิ้วนะครับ
ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางนี่5 นิ้วโห โตทุกต้นนะฮะนี่เป็นสวนแรกๆของพ่อเลี้ยงสมชาย
อันนี้บเล่งมันก็มาแอวสวน
ฝั่งนี้
เนาะมาตัวสวนนั้นต้นดีเขาปลูกจบกัน
อีกมันโตต้นเดียวไหม
ข้างล่างใหญ่มาก
รู้ไหมว่า นี่ก็5 นิ้ว5 นิ้วครึ่งด้วยซ้ำ5 นิ้วกว่านะครับ
ครับ
5 นิ้วกว่ารากอันนี้ขุดขายทั้งเง่าทั้งรากนะครับไม้ตัวนี้5 นิ้วครึ่งนะฮะอันนี้ชัดๆนะครับ5 นิ้วอยู่ตรงนี้นี่5 นิ้วครึ่งนี่6 นิ้ว
3 ปีได้5 นิ้ว
5 นิ้วครึ่ง
โห
ท่านผู้ชมครับอันนี้5 นิ้วครึ่งนะ
โตไวจริงๆครับ
นี่สุดยอดของการปลูกไม้ฮวงหัวลี่แล้วเราเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับกลับไปดูคลิปย้อนหลังของพ่อเลี้ยงสมชายนะครับคนที่ปลูกแรกๆในประเทศไทย พ่อเลี้ยงสมชายนี่เป็นคนที่ เชื่อมั่นนะครับในหงมู่ แล้วเชื่อมั่นใน ไม้ฮวงหัวลี่นะครับพอเราแนะนำนะครับแนะนำให้เกษตรกรไทยเนี่ยปลูกไม้ฮวงหัวลี่แบบนี้ พ่อเลี้ยงสมชายนี่เป็นคนแรกๆเลยในประเทศไทยที่ปลูกและปลูกเป็นหมื่นต้นนะฮะปลูกเป็นหมื่นกว่าต้นนะ ไม่ใช่ว่าท่านปลูกน้อยๆนะครับมีกี่สวนนะพ่อเลี้ยงสมชาย
3 สวน
3 สวน
สะพาน2 2 สวนแล้วก็ดอยตุงอีก1 สวน
ครับ
ครับ
อันนี้คือพ่อเลี้ยงที่มีธุรกิจเยอะแยะนะครับในแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยกลุ่มธุรกิจใหญ่ๆเลยในแม่สายเชียงรายก็ปลูกไปเป็นหมื่นต้นนะ
ครับ
และตอนนี้ก็มีคนที่ปลูกตามพ่อเลี้ยงสมชายนี่เยอะมากนะครับสวนนี้นะครับผมคิดภาพไว้แล้วว่า จากที่เคยมาดูตั้งแต่คราวที่แล้วเนาะ
ครับ
คิดภาพไว้แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีสวนแบบนี้ให้เกษตรกรไทยดูได้เป็นความหวังนะครับนี่คือไม้ที่แพงที่สุดนะในประเทศไทยนี่ไม่มีไม้ชนิดไหนแพงเท่าไม้ตัวนี้แล้วนะครับเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
พยุงไทยเรารู้แล้วว่าที่เขาลักลอบตัดเนี่ยคือพยุงไทยมันแพงที่สุดละพยุงไทยแต่ตัวนี้แพงกว่าพยุงไทย15 เท่านะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจแน่นอนว่ามันมีตลาดจริงรุ่นนี้นะครับคราวที่แล้วเราเคยใช้สว่านมาเจาะนะฮะเจาะเรียบร้อยคือมันมีแก่น
ครับ
ของผู้เลี้ยงสมชายนี่มีแก่นตั้งแต่ปีที่แล้วที่เรามาเจาะแล้วมันมีแก่น2
ครับผม
ปีกว่ายังไม่ถึง3 ปีด้วยซ้ำมีแก่นนะฮะแต่ตอนนี้มัน3 ปีกว่าแล้วรับรองว่าแต่ละต้นทุกต้นเนี่ยมันมีแก่นแน่นอน ท่านผู้ชมดูไปถึงข้างบนนะฮะอยากให้เห็นว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงจากนี้ไปนะครับพ่อเลี้ยงสมชายแทบไม่ต้องทำอะไรเพราะต้นโตขนาดนี้ปล่อยได้เลยผมอยากให้เกษตรกรไทยทั่วทั้งประเทศไทยมีไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงนี้เขาเรียกว่ามีทรัพย์สินหรือสินทรัพย์นะฮะสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงแบบนี้ในทุกๆสวนในประเทศไทยให้มีแบบนี้นะครับแต่ละสวนเนี่ยถ้ามีแบบนี้ปุ๊บคนไทยไม่มีจนนะฮะไม่มีจนแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม้ที่มันเป็นแบบนี้นะครับไม้ที่เป็นแบบนี้มูลค่าเพิ่มสูงแบบนี้เกษตรกรไทยมีเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของไอ้ไม้พยุงเนี่ยเราส่งไปขายเมืองจีนเนี่ยตลาดจีนกว้างมากยังไงก็ไม่ล้นตลาดแน่นอน 100% นะฮะ ลองมาดูฝั่งนี้บ้าง
ครับ
นี่เห็นไหมฮะ สุดยอดเลยครับผมพาไปดูในเมืองจีนที่ปลูกรอบบ้านมูลค่า10 ล้านบาทนะครับมูลค่า10 ล้านบาทไม้ที่ปลูกรอบบ้านแค่นั้นเองแต่ตัวนี้ไม้ที่ปลูกในสวนนี่ก็ไม่ได้กว้างใหญ่เท่าไหร่นะครับประมาณนี้ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ตอนนี้ได้ความร่มรื่นนะได้เงิน
ครับ
แล้วก็นอนรออย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เนี่ยดูสิครับข้างบนมันโอ้โหมันครึ้มไปหมดแล้วอ่ะ
ครับ ครับได้ความร่มรื่นครับปลูกผสมผสานก็ได้ด้วย
เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ต้นที่ใหญ่ที่สุดนะฮะเมื่อกี้บอกว่าต้นไหนใหญ่ที่สุดในสวนของพ่อเลี้ยงสมชายถ้าท่านใดอยากเห็นนะฮะว่าไม้ฮวงหัวลี่ที่ขนาดใหญ่ที่สุดในสวนพ่อเลี้ยงสมชายคือต้นไหน ตามมาชมนะครับ ใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกนะฮะติดตามมาตั้งแต่สมัยที่พ่อเลี้ยงสมชายเริ่มปลูกใหม่ๆพ่อเลี้ยงสมชายก็ได้บอกนะครับว่า
โอ้ต้องแนวงามเนาะ
พ่อเลี้ยงสมชายก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับก็มาจากประเทศจีนก็รู้นะครับมีญาติพี่น้องที่อยู่ที่ประเทศจีนก็รู้เลยว่าไม้ที่แพงที่สุดเนี่ยคือตัวนี้มั่นใจแล้วก็ปลูกเลยอย่าไปคิดอะไรเยอะนะฮะแล้วตอนนี้ก็ได้สวนใหญ่ขนาดนี้แล้ว
ข้างหน้าต้นใหญ่มากครับ
ครับ ข้างในนี่เยอะนะฮะข้างในนี่เป็นหมื่นต้นเลยนะฮะ
เป็นหมื่นต้นครับ
ข้างในเนี่ยแล้วก็3 สวนใช่ไหมพ่อเลี้ยงสมชายปลูก3 สวนเลย
เดี๋ยวปีหน้าไปดอยตุง
อันนี้เงินทั้งนั้นนะครับเงินทั้งนั้นของแพงมาก
อ๋อปีหน้าเนาะ
เนี่ย อันนี้มันขนาดนี้แล้วผมไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศไทยจะมีได้ขนาดนี้คือผมคิดสภาพว่าเมื่อ3 ปี 4 ปีที่แล้วเนี่ยผมไปถ่ายคลิปอยู่ที่ประเทศจีน
ครับ
แบบนี้เลย แล้วผมบอกกับคนไทยว่าผมอยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้นะครับที่เมืองไทยถ้ามีแบบนี้ไม้ที่แพงที่สุดแบบนี้นะครับถ้ามีอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเกษตรกรไทยไม่มีใครจนนะ ถ้าเราปลูกของแพงแบบนี้แน่นอน 100% ว่ามันแพงหมื่นกว่าต้นผมอยากบอกตัวเลขคร่าวๆนะครับให้ท่านผู้ชมดูว่า ลองคิดคำนวณตามผมนะครับก็คือที่ประเทศจีนเนี่ยมูลค่าเพิ่มไม้ชนิดนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ยต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อต้นอายุแค่10 ปีนะ ตอนนี้ผู้เลี้ยงสมชายนี่ปลูกมา3 ปี 3 เดือน3 ปี 3 เดือนเนี่ย
ครับ
จะเหลือเวลาอยู่อีก6 ปี 9 เดือน
ได้เงินละ
6 ปี 9 เดือนนะครับ6 ปี 9 เดือนนี่โอ้โหพ่อเลี้ยงสมชายได้ตังค์เยอะมหาศาลเลยในประเทศจีนเนี่ยต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทแต่ถ้าในประเทศไทยเนี่ยตีต่ำๆเลยต้นละ 10,000 บาท ถ้าต้นละ 10,000 บาทบวกหมื่นต้นเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ครับหมื่นต้นเนี่ยปลูกในพื้นที่100 ไร่นะครับ100 ไร่หมื่นต้นนี่หลักร้อยล้านบาทนะอันนี้คือราคาขั้นต่ำราคาขั้นต่ำนี่หลักร้อยล้านบาทนะผมถามว่าทำการเกษตรในพื้นที่100
ครับ
กว่าไร่เนี่ย100 กว่าไร่เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มเป็น100 ล้านบาทนะมันจะมีพืชชนิดไหนนะครับบางทีคนที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ฟังดูอาจจะมองว่ามันเวอร์มัน over มันไม่ได้ over นะครับอันนี้คือเราตีต่ำแล้วแล้วคุณกลับไปดูที่คลิปย้อนหลังนะครับที่ผมพาไปดูที่ตลาดไม้แพงมากนะครับคุณรู้ไหมว่าเงินไหลสะพัดเนี่ยหลายร้อยล้านบาทต่อวันนะฮะต่อวันเนี่ยหลายร้อยล้านบาทเลยแล้วผมท้าพิสูจน์ให้ท่านกลับไปดูนะครับค้นคำว่า ฮวงหัวลี่ wood ฮวงหัวลี่ price ฮวงหัวลี่ product ว่าเงินมันหมุนเวียนมหาศาลขนาดไหน ถ้ามันไม่แน่จริงมันไม่ดีจริง มันไม่เป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศจีนแน่นอนนะครับ มันไม่เป็นไม้ที่มูลค่าเพิ่มสูงที่สุดในประเทศจีน มีความต้องการมากที่สุดในประเทศจีน อันดับหนึ่งเลยนะครับ และเป็นไม้ที่แพงที่สุดอันดับ1ใน3ของไม้ที่แพงที่สุดในโลก คือตัวนี้นี่เองนะครับ ไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นี่เอง เนี่ยสุดยอดเลยครับ
ครับ
สุดยอดของไม้ในประเทศไทยได้แบบนี้นะผมก็ชื่นใจนะครับ วันนี้เราจะพามาดูไอ้ต้นที่มันใหญ่ที่สุด
ใช่ครับ
ยังไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ผมก็โหนี่ตกใจเลยนะนี่ไม่ใช่แปลงพ่อแม่พันธุ์หรือแปลงแรกที่ปลูกในประเทศไทยนะครับ แปลงแรกที่ปลูกในประเทศไทยอยู่ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะตัวนั้น8นิ้ว แต่สำหรับตัวนี้ นี่มันตามนะครับไล่ไปเลยนะ
ไล่เลี่ยกันเลย
พ่อเลี้ยงสมชายปลูกได้ ไล่กับต้นตำรับนะครับ คือเขาปลูกมา8ปีนะ
อันนี้3 ปี
เขาปลูกมา 8ปีพ่อเลี้ยงสมชายปลูก3ปีจะเท่าของผมแล้วนะฮะสุดยอดเลย
ใหญ่มาก
ก็ลองสอบถามนะไปดูข้อมูล อันนี้คือเวอร์เนีย8นิ้วนะครับที่ผมเคยวัดที่จังหวัดน่าน
แล้วเป็น ครับผม
อันนั้นเราปลูก 7-8 ปี2เท่าของตัวนี้ตัวนี้ใช้เวลาแค่ครึ่งเดียว
ใช่ครับ ครับแล้วปลูกบนดินลูกรังธรรมดานะครับดินถมที่
ตายแล้วข้าพเจ้า6นิ้วครับ <laughs> ท่านผู้ชม
3 ปี6 นิ้ว
6 นิ้วเต็มเต็ม6นิ้วเต็มเต็มนะฮะนี่
นี่ฮะ
4 5 6
ครับ
6นิ้วเต็มเต็มนะครับโอ้โหนี่คือของพ่อเลี้ยงสมชายนี่เส้นผ่าศูนย์กลาง6นิ้ว แล้วดูครับเทียบกับ หน้าใหญ่ๆของผมเนี่ยฮะ <laughs> นี่มันใหญ่จะเท่าหน้าผมแล้วนะครับ6นิ้วท่านผู้ชมดู ต้นนี้เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับของจังหวัดเชียงรายแล้วในจังหวัดเชียงรายไม่มีต้นไหนใหญ่เท่าต้นนี้แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วที่แน่ๆผมบอกเลยว่าอันนี้อายุ3ปีนะ
3 ปี
อันนี้อายุเพิ่งจะ3ปีความสำเร็จของเกษตรกรไทยแล้วก็เป็นความสำเร็จของฝ่ายส่งเสริมนะครับของหงมู่ไทยแลนด์ที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรไทยเนี่ย
ครับ
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีทางเลือกนะครับมี เงินออมก้อนโตในกระเป๋านะครับไอ้นี้แน่นอน6นิ้ว
ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลาง6นิ้วแล้วบอกเลยว่าข้างในเนี่ยแก่นไม้เนี่ย ไม่น่าจะต่ำกว่า2นิ้วละเส้นผ่าศูนย์กลางไม้ข้างในแต่รอนิดนึงนะครับรอนิดนึงมันยังตัดไม่ได้ก็ถ้าอายุครบ10ปีเนี่ย15นิ้วมั้งเนี่ยต้นเนี้ย
ใช่ครับ คิดว่าเขา
ตอนนี้6นิ้วแล้วอ่ะ
น่าจะใหญ่เท่าต้นกล้วยครับ
3 นิ้ว 3ปี3เดือน6นิ้วแล้วอ่ะ
ครับผม
ท่านใดที่ปลูกนะครับดูแลรักษาดีๆต้นไม้ของท่านสิ่งที่ไม้ชนิดนี้ชอบนะฮะไม้ฮวงหัวลี่นี่ชอบคือ1แสงแดดเต็มที่เต็มร้อยแบบนี้นะครับแสงแดดเต็มที่เต็มร้อย2นะครับปุ๋ยให้ปุ๋ยบ่อยๆหน่อยนะฮะปุ๋ยที่นี่ใช้ก็คือปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกก็จะมีขี้วัว
แล้วก็ 15ขี้วัว
แล้วก็สูตร15 15 15อย่าขาดนะครับปุ๋ยนี่ให้ตลอดเวลา ให้ระบบให้น้ำไหมครับ
ตอนนี้ไม่ให้แล้วค่ะตอนเล็กประมาณนั้นให้อยู่ค่ะ
เมื่อก่อนให้น้ำ
ปีแรก
เมื่อก่อนให้น้ำนะฮะ
ปีแรกให้น้ำแค่ปีแรก
เมื่อก่อนก็ให้น้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ให้น้ำแล้วโตตามธรรมชาตินี่คือถ้าติดแล้วแบบนี้คือจบนะฮะจบเลยผมอยากให้เกษตรกรไทยมีต้นแบบนี้รอบๆบ้านที่ผมบอกว่าปลูกต้นไม้รอบบ้านมีมูลค่าเป็น10 ล้านบาทอันนั้นเรื่องจริงนะครับถ้าคุณปลูกไป15 ปี 20 ปี ตัวนี้เจริญเติบโตเร็วไม่แพ้หูกระจงไม่แพ้ไม้จัดสวนไม้ขุดล้อมที่เขามาปลูกรอบบ้าน
ครับผม
เพื่อความสวยงาม
ครับ
แต่ที่แน่ๆตัวเนี้ยสวยงามด้วยนะครับได้ร่มได้เงาได้ร่มเงาแล้วก็ยังได้ตังค์อีกนะครับเพิ่มออกซิเจนนะฮะอันนี้เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นดีของประเทศไทย
ครับ ใช่ครับ ครับ
เพิ่มพื้นที่ป่าพื้นที่สีเขียวนะครับถ้าเราปลูกไปแล้วมันเป็นเงินด้วยเนี่ยแล้วก็เป็นความหวังเป็นอนาคตของเกษตรกรด้วยก็ยิ่งดีท่านทำอาชีพอะไรท่านก็ทำไปนะครับอาชีพหลักของท่านให้ทำไปเลยแต่ตัวนี้คืออาชีพรองนะฮะอาชีพรองก็คือปลูกทิ้งไว้แบบนี้พ่อเลี้ยงสมชายมีธุรกิจเยอะนะครับแต่ไม่ได้จำเป็นจะต้องมาเฝ้าตลอดนะฮะก็อันนี้ใหญ่สุด
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะฮะฝั่งนี้บ้างอันนี้เป็นสวนจริงๆสวนจริงๆที่อยากให้เห็นนะฮะนี่เป็นสวนจริงๆของพ่อเลี้ยงสมชายเนี่ยถ้าต้นโตขนาดนี้แล้วท่านเห็นไหมครับข้างในนู่นใช่ทั้งหมดเลย
ครับ ต้น3 ปีครับ
ก็ตัดกิ่งมาก็มาแต่ตรงนี้
3 ปี
เห็นไหมครับความร่มรื่น
2 เดือน
โอ้นี่ไม่น้อยนะครับแต่ละต้นแต่ละอย่าง เนี่ยครับท่านผู้ชม
สวยครับ
สวนสวยแบบนี้ เห็นไหมครับเห็นมุมกว้างไหมเยอะเลย
ครับ
โอ้นี่ก็ไม่น้อยนะครับ
อันนี้ใหญ่มากครับ5 นิ้ว
ต้นเนี้ยผมบอกเลย <laughs> นี่ก็ใหญ่ อันนี้ก็น่าจะ
5 นิ้วครับ แน่นอน
ไม่ธรรมดาที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ นี่ไม่ใช่แมลงเจาะนะ ไอตัวนี้คือยางของมันนะครับผมเคยไปเจอที่จีนแล้วก็ที่เวียดนามถ้าต้นที่มีแบบนี้แสดงว่าเข้าแก่นแล้ว 100%
มียางไหลตรงนี้ก็มีรอย
อ๋อน้ำยางไหลข้างบนก็มีน้ำยางไหลตรงนี้ก็มี
ครับ
กลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับที่ผมพาไปดูที่ประเทศจีนและประเทศเวียดนามประเทศจีนผมชี้ให้ดูเลยว่าเห็นไหมครับน้ำยางมันไหลมาอย่างเงี้ยแก่นไม้มันมีสีดำ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าแก่นไม้มันสีดำนี่ก็คือมันเข้าแก่นสวยที่ลายสวยๆแพงๆอ่ะก็คือตัวนี้นี่เองเดี๋ยวเราลองมาวัดดูนะฮะว่าต้นนี้เมื่อกี้ต้นที่ใหญ่ที่สุดไปละ ไอ้ต้นนี้ โอ้โห ใครบอกว่าต้นนั้นใหญ่ที่สุดต้นเดียว
ต้นนี้6 นิ้วด้วย
ต้นนี้6 นิ้ว
ครับ
6 นิ้วนี่ยังไม่สุดนะที่จริงใหญ่กว่านั้นอีก
ถ้าวัดลงใหญ่กว่านี้อีก
โอ้โห
นี่ครับ6 นิ้ว
6 นิ้วนะครับท่านผู้ชม4 5 6 6 นิ้วหรือ15 เซนกว่าๆนะ
3 ปี6 นิ้ว
15 เซนกว่าๆ3 ปี 3 เดือน
6 นิ้ว
ท่านผู้ชมปลูกให้ได้แบบนี้นะครับ สุดยอดเลยนะ
ครับ
โอ้โห เนี่ยแล้วเป็นสวนแบบเนี้ย เงินทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ให้ความมั่นใจเกษตรกรนะครับว่า หงมู่ไทยแลนด์เนี่ยอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับหงมู่ไทยแลนด์เราทำมาเนี่ยสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูดมาทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมดถ่ายทำจากสถานที่จริงทั้งหมด
ครับ ใช่ครับ
นี่ก็สถานที่จริงทั้งหมดมีตัวตนจริงๆนะครับทุกคนไม่ใช่ตัวละครตัวประกอบตัวอะไรทั้งอย่างนะฮะอันนี้คือของจริงทั้งหมดแล้วไม้ตัวนี้มันจะเปลี่ยนประเทศไทย เปลี่ยนประเทศไทยไปเลยนะครับเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเคย ปลูกพืชผลทางการเกษตรมาทุกอย่างเนี่ยล้มลุกคลุกคลาน ทรงกับซุดนะครับมีแต่ราคาตกมีแต่ราคาตกมีแต่อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งมันไม่โอเคนะ ราคาตกแล้วล้นตลาดราคามีขึ้นขึ้นลงลงไม่ชัวร์ไม่แน่นอนเพราะว่าเมื่อก่อนเราอยากปลูกอะไรก็ปลูก นะครับเราก็ปลูกตามเพื่อนบ้านเราก็ปลูกตามรัฐบาลส่งเสริมปลูกตามหน่วยงานส่งเสริมปลูกตามบริษัทนั้นบริษัทนี้ส่งเสริมซึ่งเขาไม่ได้ดูเลยว่า ตลาดจริงๆแล้วมันอยู่ที่ไหน แล้วมันมั่นคงขนาดไหนตลาดนั้น ไม้ชนิดนี้นะครับเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเป็นอันดับหนึ่งนะครับแพงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยไม้พยุงไหหลำเวียดนามสายพันธุ์นี้แล้วมันถูกกฎหมายแน่นอน 100% นะครับเพราะว่ามันถูกกฎหมายมันขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนะครับตัวนี้ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรโดยหงมู่เนี่ยขึ้นกับไซเตสประเทศไทยนะครับแล้วเราขึ้นทะเบียนถูกต้องแบบนี้มันก็สามารถที่จะส่งออกได้ทุกต้น ของพ่อเลี้ยงสมชายนี่ส่งออกได้ทุกต้นนะฮะ ส่งออกได้
ครับ
แล้วเกษตรกรที่ปลูกไม้ชนิดนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะส่งออกได้จริงไหมมีตลาดไหมตลาดจีนใหญ่ขนาดไหนครับ 1,400 ล้านคนเนี่ยมันใหญ่มากเรารู้แล้วว่าตลาดจีนใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะแล้วตัวนี้ก็คือไม้ที่ตลาดจีนต้องการมากที่สุดอันดับหนึ่ง เป็นอันดับหนึ่งครับไม้มีเป็นพันพันหมื่นหมื่นเป็นหมื่นชนิด ทำไมไม้ตัวนี้ถึงแพงเป็นอันดับหนึ่ง แล้วทำไมมีความต้องการเป็นอันดับหนึ่งนะครับหนึ่งลายไม้สวยสองมันมีชื่อเสียงมันอยู่ในพระราชวังต้องห้ามนะครับพระราชสำนักของจีนเนี่ยใช้ไม้ชนิดนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่อยู่ข้างในนั้นทำจากไม้ชนิดนี้ลายไม้สวยมาก แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มมี เขาเรียกว่ามี story นะฮะมันมี story มายาวนานเป็นพันปีนะครับตัวนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นประเทศไทย เราไม่ต้องไปคิดหรอกว่าทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงดียังไงก็แล้วแต่เราคิดอย่างเดียวว่าถ้ามันแพงมันดีส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกแล้วเอาไปขายให้ประเทศจีนที่เขามีความต้องการนะครับ เราไม่ต้องไปคิดเองว่าทำไมมันแพงมันดีมันอย่างนั้นอย่างนี้เราคิดอย่างเดียวว่าในเมื่อเขามีความต้องการนี่คือการเปลี่ยนแปลงของเกษตรกรไทยจากนี้ต่อไปเนี่ยเราใช้ตลาดนำ คำว่าใช้ตลาดนำหมายถึงว่า ตลาดมีความต้องการอะไรมากที่สุดแพงที่สุด เราเอาตลาดนำในเมื่อไม้ตัวนี้มันแพงที่สุดเราก็ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกให้เยอะที่สุด
ครับ
แล้วก็กลับมาขายให้กับประเทศจีนให้กับคนจีนนะครับ แบบนี้ ที่เห็นข้างหลังเนี่ยผมภูมิใจมากนะครับชื่นใจมากที่เกษตรกรมีวันนี้นะครับมีวันนี้ก็เพราะว่าหงมู่เนี่ยเราเดินทางไปดูแล้วก็มาส่งเสริมนะครับไปทั้งประเทศจีนทั้งประเทศเวียดนามแล้วกลับมาส่งเสริมให้คนไทยรูปแบบนี้เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเราเคยเห็นในคลิปที่ผมถ่ายให้เนี่ย อันนั้นคือในประเทศจีนในประเทศเวียดนามเราเห็นแบบนี้ แล้ววันหนึ่งเรามาเห็นแบบนี้ในเมืองไทยนะครับแบบนี้ในเมืองไทยแต่ละต้นนี่มูลค่าสูงมากนะครับต่ำๆเลยต้นละเป็นหมื่นเนี่ยแล้วพ่อเลี้ยงสมชายมีหมื่นต้นก็คือ100 ล้านบาท100 ล้านบาทนะครับมันเป็นราคาขั้นต่ำนะถ้าสมมุติว่าราคามันขึ้นมาเป็น2เท่านะครับราคาขึ้นมาเป็น2เท่า ถ้าคิดต้นละ 20,000 บาทพ่อเลี้ยงสมชายมีตังค์อยู่200 ล้านบาทแน่นอนธุรกิจอื่นทำเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับตัวนี้เลยเพราะตัวนี้ถ้าปลูกติดแล้วแบบนี้จบเลยนะครับต้นโตมาขนาดนี้แล้วจบเลยไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรนะฮะ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูสวนของเกษตรกรท่านอื่นๆที่ปลูกนะฮะอยู่ที่แม่สายเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับใน
ใช่ครับ
อีกหลายที่นะเดี๋ยวคุณเพชรจะแนะนำนะครับพาไปดูที่นู่นนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ